สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ เศษส่วนอย่างต่ำคือ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดๆมากกว่า 1 หารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวนะคะ ก็คือไม่มีตัวอะไรมาหารได้ลงตัวยกเว้น 1 นั่นเองนะคะ พูดง่ายๆนะคะ เราสามารถที่จะดูสูตรคูณได้นะคะ หรือ ถ้าใครท่องสูตรคูณได้แล้วได้แม่นนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องดูได้ก็ได้นะคะ นักเรียนลองดูข้อนี้นะคะ เศษ6ส่วน10 เศษ6ส่วน10เป็นอย่างต่ำหรือไม่ ให้นักเรียนลองดูว่ามีตัวอะไรมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวบ้าง ให้นักเรียนดูสูตรคูณตั้งแต่แม่2จนถึงแม่6เพราะว่าตัวที่น้อยที่สุดของเราตอนนี้คือ6นะคะ แม่2หารได้3ก็หารได้ก็คือให้มีตัวข้างหลังให้มีคำตอบว่า6กับ24นั่นเองนะคะ แม่2ก็หารได้ แม่3ได้ แม่4ไม่ได้ แม่5ไม่ได้ แล้วก็แม่6ได้ ให้เอาแม่ที่มากที่สุดก็คือแม่6เศษ6ส่วน24เมื่อกี้ หารด้วยเศษ6ส่วน6เราเอาแม่6ใช่ไหมคะ เวลามาหารก็หารทั้งเศษและส่วน6อะไรได้6 6 1 6 6อะไรได้24 6 4 24นี่คือคำตอบนะคะ ต่อไปเศษ9ส่วน15ให้เราดูสูตรคูณจนถึงแม่9ว่ามี9กับ15หรือเปล่าในสูตรคูณนั้น ก็คือให้ดูจากข้างหลังหรือดูจากคำตอบ เช่น9คูณ2 18ไม่18อยู่ข้างหลังแม่9ไม่ได้แน่นอน เพราะนี้เป็นแค่15 9 1 9ได้แต่9 2 18ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่9หารไม่ได้ แม่2ไม่ได้ไม่มีทั้ง2ตัวนะคะไม่ข้างหลังมี2 4 6 8 10 12 14 16ไม่มี9และ15แม่3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 9มี3 4 12 3 5 15 15มีทั้ง9และ15แม่3หารได้ลงตัวนะคะแม่3แม่เดียวนะคะเราก็หารด้วย3ทั้งเศษและส่วน3อะไรได้9 3 3 9 3 5 15นี่คือตัวอย่างนะคะ ต่อไป เศษ21ส่วน14เราต้องดูสูตรคูณจนถึงแม่14ว่ามีทั้ง14และ21อยู่ในสูตรคูณแม่ไหน แม่2มี14แต่ไม่มี21เพราะฉะนั้นแม่2ไม่สามารถหารได้ลงตัวทั้งเศษและส่วนเราไม่เอานะคะแม่3มี21แต่ไม่มี14ก็ไม่เอาแม่4ไม่มีแม่5ไม่มีแม่6แม่7น่าจะได้แค่แม่7นะคะ หารทั้งเศษและส่วน7อะไร21คะ7 3 21 7 2 14ก็จะได้คำตอบ ต่อไปเศษ4ส่วน9เราก็ดูไปสุดคูณไปถึงแม่4แม่ตัว4น้อยที่สุดแม่2หารไม่ได้มี4แต่ไม่มี9แม่3ก็ไม่ได้ไม่มี4มีแต่9แม่4ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่มีตัวอะไรหารลงตัวเพราะฉะนั้นคำตอบเศษส่วนอย่างต่ำก็คือตัวเดิมเศษ4ส่วน9นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างตรงนี้ให้นักเรียนเห็นอีกข้อหนึ่งนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะในหนังสือเรียนหน้า31นะคะเศษ24ส่วน56อะไรหารได้ทั้งเศษและส่วนบ้างตอนนี้เราต้องดูสูตรคูณไปถึงแม่เท่าไหร่คะลูก แม่24เพราะตัวที่น้อยที่สุดของเราคือ24ดูไปว่าตัวไหนที่หารได้ลงตัวแล้วตัวนั้นหารได้มากที่สุดตัวที่มากที่สุดนะคะตั้งแต่แม่2ถึงแม่24ตัวที่หารลงตัวทั้ง24และ56 24เป็นไปได้ไหมลูก24 1 24 24 2 48ไม่ได้นะคะ แม่24ไม่ได้ แม่อะไรคะที่หารลงตัวทั้งเศษและส่วน แม่8ได้ไหมคะ แม่8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 18 8 7 56ไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ เศษ3ส่วน7 ครูคิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ มาดูตัวอย่างในหน้าน่ะ 12 ที่คุณครูสั่งงานไปนะคะ แบบฝึกหัดที่ 6.9 เศษ2ส่วน40 นักเรียนว่าเราดูสุดคูณถึงแม่ไหนคะ ถึงแม่2นั่นเอง เพราะตัวที่น้อยที่สุดของเราคือแม่2นะคะ 2อะไรได้ อาหารได้ไหมคะ แม่2หารได้นะคะ2อะไรได้2 2 1 2 2อะไร40 2 20 เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเศษส่วนอย่างต่ำคือเศษ1ส่วน20นะได้นะคะ ข้อข้างล่างก็เช่นกัน ให้ทำแบบย่อๆ เศษ5ส่วนเศษ15ส่วน20ให้ดูสุดคูณไปถึงแม่ไหนคะ ถึงแม่15สุดคูณถึงแม่15อะไรหารได้คะ แม่5 5 3 15 5 5 25ก็จะได้คำตอบนะคะ ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูหน้า13หน้า13ก็เขาให้เปรียบเทียบให้นักเรียนใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเครื่องหมายเท่ากับลงในช่องสี่เหลี่ยม การที่เราจะเปรียบเทียบได้ เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันนะคะทำเศษให้เท่ากันก็ได้ แต่เมื่อทำเศษให้เท่ากัน มันจะสับสนนิดหนึ่งว่าตัวข้างล่างมากจะมีค่าน้อย ตัวข้างล่างน้อยจะมีค่ามาก อันนั้นมันจะสับสน เพราะฉะนั้นให้ง่ายให้นักเรียนทำตัวส่วนตัวข้างล่างให้เท่ากัน แล้วเปรียบเทียบตัวข้างบน จาก 10 ให้เป็น 20 นักเรียนทำได้นะคะ เศษ4ส่วน 10 คูณอะไรให้เป็น 20 คะ ก็คือคูณด้วย 2 คูณด้วยเศษ2ส่วน 2 เวลาคูณก็ต้องคูณทั้งบนและล่างนะคะ ก็จะได้เศษ8ส่วน 20 ทีนี้ก็เปรียบเทียบได้แล้ว ตัวนี้ตัวข้างหลังต้องทำไหมลูก ไม่ต้องทำ เพราะเราทำตัว 10 ให้เป็น 20 ตัวถ้าตัวทำตัวหลังอีกก็ถอยไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเราทำตัวใดตัวหนึ่งไปหาอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราทำได้เศษ8ส่วน 20 อันนี้ได้เศษ3ส่วน 20 เปรียบเทียบได้หรือยังคะ ตัวส่วนเท่ากันคือ 20 8 กับ 3 8 เป็นยังไงกว่า 3 คะ มากกว่า 3 เครื่องหมายมากกว่า ปากจะหันไปทางตัวที่มากกว่านะคะ ลูกอย่าลืม ต่อไป ข้อที่ 2 เศษ3ส่วน8กับเศษ1ส่วน2นักเรียนว่าทำตัวไหนไปหาตัวไหนคะทำ2ไปหา8เราก็คิดลงไปในนี้ได้เลย2คูณอะไรได้8เอ่ย ก็2คูณ4เวลาคูณอย่าลืมนะคะคูณทั้งบนและล่างคูณทั้งเศษและส่วน1คูณ4ได้4ทีนี้ก็จะได้เศษ4ส่วน8กับเศษ3ส่วน8ตัวไหนมากกว่าคะเศษ4ส่วน8เพราะฉะนั้นก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า เวลาเราอ่านเศษ3ส่วน8น้อยกว่าเศษ4ส่วน8เห็นไหมคะปากจะหันไปทางที่มากกว่า ครูคิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ ไม่น่าจะยากนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะทำเอง ครูคิดว่าได้นะคะหน้านี้